ในพระธรรมพระเจ้า มัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลาย จงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อท่านจะไม่ต้องถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง พระเยซูสอนสาวก ให้เฝ้าระวังและอธิษฐานอยู่เสมอ อย่าประมาทซาตานที่มาล่อลวง เพราะถ้าเราไม่อธิษฐานเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า ทุกวัน ไม่แน่นพอ จิตวิญญาณของเราก็อาจจะถูกทดลองได้ ใจเราถูกทดลองจากมารซาตานได้ จิตใจพร้อมแล้วก็จริง แต่ร่างกายยังอ่อนแออยู่ สาวกแต่ละคนเสียใจที่พระเยซูจะถูกตรึงกางเขน เปโตรบอกว่าจะตายร่วมกับพระเยซู สุดท้ายก็ปฏิเสธพระเยซู สามครั้งก่อนไก่ขัน เมื่อพระเยซูทรงทำนายไว้ล่วงหน้าแล้ว พระเยซูรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง พระองค์ทดลองไม่เกินความสามารถจิตใจของท่านที่จะรับได้ และให้ท่านมีทางหลีกเลี่ยงด้วย เพราะว่าอย่างนั้นท่านจะแพ้ในการทดลองใจต่างๆของพญามาร และเฝ้าระวังอธิษฐานอยู่เสมอ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ดีและรอบคอบเหมือนพระบิดาบนสวรรค์ ดีและรอบคอบอยู่เสมอ และเฝ้าระวังอธิษฐานอยู่ทุกเวลาไม่ว่าจะขับรถ ไม่ว่าจะเดินทาง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม อธิษฐานก่อนที่จะทำ แล้วท่านจะได้รับผลสำเร็จและพระพรจากพระองค์ และความสำเร็จจะง่ายไม่ยากเมื่อท่านอธิษฐานก่อนจะทำอะไร ให้เกียรติพระเจ้า และไม่เอาตัวเองเข้าสู่การทดลองใจของมารนั้น ให้หลีกเลี่ยงออกจากการทดลองนั้น และท่านจะมีชัยชนะและปลอดภัย จากการล่อลวงของมารซาตานได้